สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ของเก่าเล่าใหม่ครับ อยู่นานเหลือเกินครับไม่ได้ขาย ลงขายไปรอบหนึ่งแล้วครับ ราคาน่าจะ สูงไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ตั้งไว้สูงนั่นเองนะครับ ไม่มีใครกล้าต่อเลยนะครับ มาใหม่แล้วครับ ขายลดราคาครับ ปีใหม่ต้อนรับ ปี65นั่นเองนะครับ ภาษีเต็ม65ชุดโอนพร้อมนะครับ โนวา R ติดสติกเกอร์เป็น RS แค่นั้นเองนะครับ ปี65นะครับ ล้อแม็ก ยางใหม่ ชุดสีใหม่ ป้ายสวยเชียงราย รถชื่อผมเองนั่นแหละฮะ โอนได้นะครับ เครื่องดีมาก ทีเดียวติดแล้วครับ จอดนานนะฮะ แต่ก็ติดง่ายๆเลยครับ ขี่ดีมากครับ แรงๆ รถพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบเลยฮะ ภาษีเต็ม เบรกหน้าหลังใช้ได้หมดครับ ระบบไฟออกครบนะฮะ ไฟหน้าออกครบ โนวา R 4เกียร์วนนะครับ ขี่ง่ายๆ ส่งได้ทั่วไทย รถอยู่เชียงรายครับ ราคารับไปเลย 10,000 บาทถ้วนครับ ลดมาจากเดิม 5,000 ให้เลยครับ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ โนวา R สวยๆ พร้อมใช้ภาษีเต็ม 10,000 บาทครับ ใครพร้อมทักมาติดต่อมาได้เลยครับ ส่งได้ทั่วไทย รถอยู่เชียงราย ค่าส่งคิดตามจังหวัดนะครับ จังหวัดไหนก็โทรมาถามได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ โนวา R รถล้างสต็อก 10,000 บาทถ้วน ใคร พร้อม รับราคานี้ติดต่อมาเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าให้ด้วยครับ ปีนี้รถล้างสต็อกหลายคันแน่นอนครับ รอติดตามชมอย่างแน่นอน ตัวอย่างคันนี้แหละครับ จาก 15,000 ลดเหลือ 10,000 ครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยตามเบอร์โทรนี้ นี่ฮะ ตัวไหนที่ค้างสต็อกผมลดราคาหมดฮะ ต้อนรับปี 65 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับลาไปก่อนกับโนวา R อย่าลืมนะครับ 10,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับผม